สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้มาปรับเปลี่ยนหัวน้ำให้กับต้นทุเรียนใหม่ ก็จะมีท่านผู้ชมเข้ามารับชมคลิป ก็อยากจะเห็น การเปิดน้ำนะครับ ผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ตอนที่ทำคลิปที่แล้วผมก็ไม่ได้ลองน้ำให้ดู เดี๋ยวผมจะมาเปิดน้ำให้ดูนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไร หลังจากที่ เปลี่ยนหัวน้ำให้ใหม่นะครับ ก็จะเปิดให้ดูนะครับหัวนี้ สองหัวผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เพิ่งเปลี่ยนไปหัวเดียว ก็ไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ๋อนี่ อันนี้เปิดเปิดนิดเดียวนะครับเปิดนิดเดียว เนี่ยถ้าเปิดแรงๆเนี่ยมันจะแรงมากนะครับ อ่ะนี่ครับ ดูย้อนแสงเนาะมันจะเห็นนะครับ ครับมันจะกระจายออกไกลมากนะครับ ไปนู่นเลยครับ ห่างจากริมโคกไปประมาณ เมตรกว่านะครับ ออกไปนู่นเลยนะครับ อันนี้เปิดหัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิด หัวที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่เปิดนิดเดียวนะครับอันนี้ใช้สองหัวเนาะ ครับ อันนี้หัวต่ำ หัวต่ำอันนั้นหัวสูงนะครับหัวที่เปลี่ยนไป อันนี้ยังไม่เปลี่ยนเนาะ ครับน้ำจะกระจายออกมา นี่ครับน้ำออกมา ขยับออกมานี่ครับถึงนี่ นี่ครับเนี่ย เนี่ยครับเปียกแล้วนะครับออกมาไกลนะครับประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยมันจะกระจายเนาะมันจะกระจายออกไปละอองน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนเนาะ ไล่เปลี่ยน เนี่ย ต้นนี้ เดี๋ยวพักนะครับ พักหายเหนื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แดดก็ออก แดดออกใบทุเรียนก็สดใสแล้วครับ เจอแสงแดด ใบจะ ผึ่งเนาะใบจะผึ่ง มันจะเป็นระยิบระยับแล้วนะครับ เมื่อเจอแสงแดด นะครับ ก็มาเปิดให้ดูนะครับว่า หลังจาก เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนหัวน้ำไป เดี๋ยวปิดหัวน้ำก่อนนะครับ มันจะกระจายไปทั่วโคกเลยนะครับ หัวนี้ ขึ้นมาสูงเท่ากับหัวนั้น มันก็จะออกมาไกลกว่าเดิมนะครับ ก็ปลูกทุเรียนไม่เยอะนะครับ ปลูกประมาณ ไม่ถึงยี่สิบต้นเนาะทีแรกก็ยี่สิบต้นนะครับ มันก็ตุยไปต้นหนึ่งผมก็ปลูก อะโวคาโดแทนนะครับต้นนั้นอะโวคาโดก็สวยนะครับตอนนี้ ต้นที่นำมาปลูกโคกทุเรียน ต้นที่มันตุยไปนะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆ เขาก็อาจจะเปิด เปิดวาล์วไว้นะเปิดวาล์วเอาไว้ วาล์วแต่ละต้นเนี่ยครับเขาก็เปิดไว้หมด ก็จะมีวาล์วใหญ่ ที่เป็นวาล์วที่บังคับ อันนั้นเขาก็อาจจะเปิดทีเดียวเลยนะครับ มันก็จะออกพร้อมกัน อันนี้ผมก็ ปลูกทุเรียนไม่กี่ต้น มันก็สามารถไปปรับได้นะครับ ถ้าเราไปดูดินฝั่งไหนที่มันเปียกเยอะเกินไปเราก็เดินปิด เดินปิดวาล์วทีละตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการปรับนะครับ ปรับแต่ละหัวแต่ละโคก บางต้นนะครับ ทุเรียนบางต้น ก็ ก็จะมีความชุ่มของดิน ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแต่ละวัน ถ้าโคกไหนรู้สึกว่าดิน มันยังมีความชุ่มอยู่ เราก็ไม่ได้ให้นะครับ แต่ก็จะมีการสุ่มเนาะสุ่ม สุ่มโดยการ ไปสุ่มดูแต่ละโคก แล้วเราก็มา มาเฉลี่ยมาเฉลี่ยเวลาการให้น้ำกันนะครับ ว่า วันนี้ถ้าโคกไหนมันมีความหมาดกว่าเพื่อนเนาะ เราก็อาจจะเปิด รวมๆกันก็คือว่าเปิดเวลาเดียวกันนะครับเราก็จะปรับลด เวลาลงมานะครับ จากเดิมอาจจะให้เป็นยี่สิบนาที ต่อครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นสิบห้านาทีนะครับ มันอยู่ที่ พื้นผิว ของโคก ทุเรียน ที่เรามาดูมาสุ่มดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็มาทำให้ดูแล้วนะครับเปิดให้ดูแล้วว่า มันเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับหัวน้ำที่เรา เปลี่ยนให้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ตอนนี้มันก็ลมเนาะ ประมาณนี้ครับผม ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ อัตรานะครับอัตราการ การใช้น้ำเนี่ย ไม่เปลืองนะครับไม่เปลือง หัวแบบนี้นะครับ ก็ก็พอได้นะครับพอได้ผมก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับ ที่แรกก็เป็นหัวงูเห่าเนาะพุ่งเข้าหาลำต้นตอนที่ยังเล็ก หัวงูเห่า ผมมาปักไว้อยู่ที่เมตรห้าสิบเซนนะครับห่างจากโคนต้น ตอนที่ยังเล็ก พอทุเรียนขยับขึ้น ผมก็ขยับหัวหัวน้ำเข้าไปอีก ห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็นสามหัวแบบนี้แหละมันจะได้ชุ่มชุ่มทั้งโคกนะครับ ก็ปิดน้ำก่อนนะครับ ว่าจะทำคลิปแป๊บเดียวก็เลยมาเจ็ดนาทีกว่า ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ